ปล่อยให้ตัวเองทรอมานกับเรื่องปวดประจำเดือนนะคะกินตัวนี้ไปเลยค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะหมวยก็มาถึงที่แล้วนะที่นัดกับน,น้องเปิ้ลนไว้ะคะ่ะวันนี้นะเรามาเซอร์ไพรส์น้องเปิ้ลนกันไปดูกันเลยนะคะว่าน้องเปิ้ลนกำลังทำอะไรกันอยู่ไเปเลย ดี๋ยวขออน,น,นุญาตถอดผ้ามานนิดนึงเนาะเพราะว่าจะได้ยินเสียงชัดเจนน,นนะคะก็เอาเนี่ยค่ะมาสัมภาษณ์น้องเปิ้ลเนาะว่าก่อนที่เจอาเปิร์นอะขาดการดิซีน้องเปิ้ลมีอาการเป็นยังไงบ้างนะคะขออนุญาตใส่นิดนึงจ้าก็คือก่อนก่อนทานนะคะก็มีอาการปวดท้องประจำเดือนนะคะแล้วก็มีเลือดเลือดมันสีขาวเป็นลิ่มมาคะ่ะอ๋อเลือดสีขาวเป็นลิ่มเนาะ นะคะตั้งแต่ครั้งแรกเลยหรอใช่ค่ะตั้งแต่อายุ14ตอนว่ายี่ิบ้ายี่สิบหกได้อะค่ะก็ขานมาหลายปีแล้วเนาะใช่ค่ะกินหลายผลิตภัณฑ์โตก็ไม่ดีขึ้นนะคะอันนี้ไอซี่เห็นเห็นเพื่อนมันแชร์มาในเฟซอะค่ะว่าของเขาดีก็เพื่อนเพื่อนที่กินอะมันเป็นอาการแบบตกขาวอะค่ะแต่ขอหนูไม่ได้ตกขาว หนูมีอาการปวดท้องอ๋อแล้วทำไมเราถึงตัดสินใจมาซื้อยูซี่หรอเพราะอะไรอะคะเออเห็นเพื่อนบอกว่ากินแล้วมันดีขึ้นจริงๆพาะเขาเห็นเห็นผลในสองอาทิตย์ค่ะอ๋อค่ะแล้วอาการที่ที่เราเป็นก็คือต้องปวดท้องถึงขั้นต้องหยุดงานเลยนะพี่มันปวดมากปวดมันปวดยังไงอะปวดตัวปวดปทั้งตัวค่ะตื่นเย็นค่ไหนนอนตืนเย็นนะคะ เอาวันจันทร์นะคะมันจะยุ่งยุ่งหน่อยพี่นะไม่ว่ากันเนาะลูกค้าหน้าร้านบอกว่าเอาวันตีนนะคะอ๋อเราเราไปนี่เราก็รู้สึกแบบเราปวดเราไปทั้งตัวด้วยใช่ไหมใช่ค่ะต้องหยุดงาน3-4วันก็วันละ400นี่ก็ถือว่าเยอะนะสำหรับหนูนะพี่โอต้องเสียรายได้ไปค่อนข้างเยอะใช่ค่ะ มาเจอตัวนี้ก็คือดีอะค่ะแบบเรากินไปแล้วเราก็ไม่ต้องหยุดงานก็คือเห็นปลจริงอะค่ะอ๋อเห็ดปูคือเราไม่ต้องอันนี้แล้วคือเรากินติดต่อมาก็กอย่างกล่องที่สองนะคะกล่องที่สองใช่ค่ะกินไปแล้วก็คือจากสีเลือดเป็นสีํำเป็นริ่มตอนนี้ก็เป็นสีแดงปกติแล้วนะคะค่ะแล้วก็ใเราก็เลยดีขึ้นเนาะอาการดีขึ้นค่ะแล้วก็มันช่วยเรื่องผิวพรรณด้วยนะคะ ็นผลดีแล้วก็มันไม่แพงอ่ะค่ะถือว่าไม่แพงนะเท่ากับที่เราต้องหยุดงานสามสี่วันเนี่ยก็คือกินกินได้ดีอ่ะอ๋อก็คือกินทุกวันด้วยใช่ค่ะกินเลยตอนเช้าหนึ่งเม็ดแล้วก็ก่อนนอนหนึ่งเม็ดค่ะแต่ว่าก่อนก่อนที่ประจําเดือนเราจะมาคือหนูอัดไปเลยสองเม็ดเลยอ่ะค่ะอัจไปเลยสองเม็ดเลยเนาะใช่เลยค่ะก็คือว่าอาการปวดท้องก็ไม่มีเลยอ่ะค่ะบางที เหมือนไม่รู้เลยอะว่ามันมีอาการแบบแบบนี้อะค่ะ<อ>ก็คือลืมอาการเก่าๆไปเลยอะค่ะราคาเ่ยี่สิบสี่บาทค่ะอ๋อก็คือลืมอาการเก่าๆไปเลยใช่ค่ะช่วยแรงที่เราเป็นใช่ไหมโอ้เป็นทีแรกนี่ทรมานมากเลยพี่กว่าจะมาเจอตัวนี้ได้อะค่ะอ้ความคุณค่าแล้วน้องป้าหนาอยากจะฝากอะไรถึงคนทางบ้านไหมที่แบบเป็นอาการแบบเราว่าแบบทรมานกับเราอยู่ตอนเนี้ยแบบเราอยู่ตอนเนี้ยค่ะ อยากฝากให้เพื่อนๆนะคะือตัวนี้ของเขาดีจริงๆนะคะอันนี้คือผลิตภัณฑ์ที่หนูพกมาคือหนูลืมกินตอนเช้าค่ะหนูก็พกมากินที่ร้านด้วยดีค่ะไม่แพงสําหรับที่เราต้องมาหยุดงาน3ามสี่วันไปอ่ะค่ะก็คือกินตัวนี้ก็คือดีไปเลยอ่ะค่ะแล้ววันนี้เราได้กินหรือยังกินไปแล้วค่ะแต่แต่ตอนตอนเช้าอ่ะลืมอ่ะค่ะก็เลยพกมากินจริงๆนะคะไม่ได้โกหกนะคะก็คือกินไปจริงๆนะคะค่ะ ขึ้นค่ะอย่าฝากเพื่อนๆน,นะคะอย่าปล่อยให้ตัวเองทรมานกับเรื่องปวดประจําเดือนนะคะกินตัวนี้ไปเลยค่ะค่ะก็สําหรับวันนี้เนาะเราก็เราปวดเวลาน้องเพื่อนมาเยอะแล้วนะคะเพราะว่าเราไม่ได้เนลกหน้องเพื่อนด้วยเนาะนถ้าอย่าเดียวมันจะวุ่นวายไปหน่อยโอเคก็ถ้าอย่างก็เดี๋ยวจะขอ